บัสเอ้ยพี่พี่พีทตกใจเลย พี่พีทกลัวอึ่งอ่าง
ทำไม
อันนี้เครื่องดักคาวนะคะ ทำเหมือนนี่เลยใส่ แต่ เราจะใส่เครื่องดักคาวที่ไหนเพราะว่า น้ำมันต้องติดข้าวนะ แต่อยู่กับพี่สาธิตน่ะ ข้าวเดียวเบิด เดี๋ยวเราไปมะขามอยู่นะพี่กายไปเอาใบมะขามให้พี่กาย ยังไม่มาเลยไม่รู้จักใบมะขามหรือเปล่า ไปดูน้อง
ใครซักผ้าอยู่ในเครื่องซักผ้าวะอู้สาห่อผ้าออกมาเมื่อกี้
ไม่ใช่คนนี้ป่ะ
ทำอะไรนี่
ไม่เอาลงหรอคุณสาธิตคลิปนี้นะ
ฮะ
ดูกันได้
อู้
สวัสดีค่ะที่ค่ะน้องออยเองนะคะที่ค่ะวันนี้นะคะน้องออยนะคะจะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะที่ค่ะแอป หกเก้าไลฟ์ใหม่ล่าสุดมาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะที่ค่ะน่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะมีให้ดูเพียบนะคะมาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะที่รักค่ะสั่งได้ดังใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักค่ะโปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักค่ะสมัครวันนี้รับไปเลยนะคะห้าสิบเพชรนะคะที่รักค่ะ add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วมาเจอกันนะคะ
อ่ายังวะ
นี่ไงไปเป็นลูกครัว
ใบมะขามฟ้าเยอะมาก
ไปเป็นลูกครัวเขาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
บอกให้เอามาเยอะ
อันนี้ไม่ค่อยมีคำถาม
ๆโอ้ มันไม่พอแล้วน่ะ
ใช่ครับ
มันต้องเยอะๆเยอะๆอันนี้เอามาเอามาหยอดตาบอก ไม่ก็เอามอไซค์ไปเลยพี่
เออเดินไปทำไม
ไป ไปเอากับพี่กายได้ไหมไปเอากับพี่พี่อะไรนะพี่กายได้ไหม
บ้าให้พี่ไปเอากับพี่กาย
เอาไปเอาไปมาขอกับพี่กายได้ไหมจริงเจ
บ้าเลย
ต้องไปเอาเยอะๆเลยเยอะที่สุดในโลกเลย ต้องได้ผ่อนแก๊สลงรอใบมะขามพี่กายแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูตอนที่ทำเสร็จกันนะทุกคน ตั้งหนึ่ง
เออกิน
อยู่ด้วยกันสับประหลาดแล้วเนาะไอ้คนนี้เนี่ยฮะ
กิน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 สับปะรดนะ
เมื่อวานก็จับตุ๊กแกอีกคนบ้าอะไรก็ไม่รู้
อย่าถ่ายมาครับพี่
มีพิรุธนะคุณสาธิตคุณทำอะไรอยู่มีพิรุธนะ อันนี้ก็เป็น เอ่อหูห้านะคะหรือว่าคนอุบลก็จะเรียกขาแต่ว่าผู้ไทยเราเขามาหูห้านะคะหูห้าเวลาเขาซื้อนี่ก็เขากระทุบเพื่อมัน แตะๆนะนี่เด้อมันละหอมกว่าข้าวฟาร์มนะคะ นี่ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ เครื่องปรุงไม่พอเดี๋ยวต้องไปซื้อเครื่องปรุงมาแล้วทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะ บาย
ไม่บายอะไรนี่มันจบคลิปเลย
เลี้ยงไม่ไหว
ทำไมอะ
น้องร้องดังทุกคืนเลย
อืม เอาลงอย่างนี้เลยเหรอ
พอแล้วมาดูพี่ ดู เราสัญญาว่าเราจะกินให้หมด โอเค
น่ากลัว
ต้องทำอย่างนี้จริงๆตักข้าวรอแล้วดู
น่ากลัว
คนกลัวแต่ว่าตักข้าวรอแล้ว สุกแล้วนะ นี่ เดี๋ยวให้ตากล้องถือถ้วยไปเอาไปที่ให้ ตาดา เอาให้พี่พีชกิน พี่พีชกินเปล่า
ไม่เอา
ไม่ นี่
เจ้า
คุณสาธิต
ว่าอาหารอีสานยากกว่าไปต่างประเทศนะ
เจ้า
นี่มันยากกว่าไปไปอินเดียที่ที่มันว่ายากๆที่ก็แดกได้นะ บางอันก็แดกแล้วอ้วกนะแต่ว่ามันยากเหมือนกันสาย อันนี้คือมันเห็นกล้ากินเลยแต่แรก
ว้าว เป็นไง
สุดยอด
ขอ ขอถ้วย
คือเบิดเยอะ
อันนี้เจียว นี่
มา
นี่ อืมอืม อืม อ่ะซิมเบิง
มุม กินมี เจียว
มาพี่บาส ฮะ อยากดูเฉยๆเหรอ
ให้กินแต่กบอ่ะ
ใช่ มันจะ signature มันอยู่ที่ไข่
อร่อยนะพี่
นี่
อร่อยนะพี่
ไม่กบต้องทอดอ่ะใช่ต้องเป็นทอดเลย ทอดกินได้ว่ะ
บ่รู้ว่ามันเป็นไข่หรือเป็นขี้นะคะ เพราะว่านึกว่าไข่หั่นน่ะปัญหาสีกออกมาเป็นขี้มันเป็นเป็นแมงเม่าอะนะ มันซักหาไข่บ่มีไข่มีแต่ตับ มีไข่บ่
อืม
มันเป็นข้าวเหนียวไอ้ที่บ่กิน
โอ้ จะไม่มีเจียว
ไอ้นี่เราไม่รู้ไงเราไปญี่ปุ่น
เออกินไปก่อนมันสิไปจำให้
ถ้ารู้กูก็ไม่กิน
เจียว หยุดไปเอาไปเจียวกู ไอ้ก่อน
เอ้ย
เร็ว
เนี่ยเราต้อง
ทำไม่เป็น
อำทำไม่เป็น ไม่ได้ผัวเลย
ไปสองคนเรียบร้อยเลย นี่เนื้อม้าว่ะ นี่กินให้หมดดีกว่าพี่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไม่กินเลย
อืม
กินให้หมด
มันไม่มีไข่นะ อืม
อร่อย
มันจะมัน
อร่อยอร่อยเลยแต่ว่าแม่งมัน
บ่มีไง
อืม
แม่งไหลแบบ
มันมันอ่ะอู้ดูดิ
บอกเนื้อวัวแหละ
ไขมัน เห็นปะ
กินน้ำโค้กหลายวันก็ ทำไปเลย
เป็นไง เป็นไง
น้ำแล้วอ่ะ
พี่จะเจอบักม่วงแล้วเหรอ
ตาเลย จะคงว่าเลย มาเยี่ยมไม่ต้องกลัว
เขาบอกว่า บางคนอ่ะเห็นหนังมันก็เป็นแต่ขี้เดียดนะแต่ที่แบบแซ่บ
นี่นี่ไม่ได้นะขี้เกียจทำ เอ็ม วี ขี้เกียจเขียน
น้องไอ้
ใช้พลังเยอะ
ห่อนปะ
นะ
นี่คือตับ
มาเลยอ้วกไปด้วยอ่ะอ้วก
หึ
แป๊บนึงไปอ้วกกลับมา
อร่อยจริงนะ พี่ต้องลองกินดู
กินได้มันต้องมี limit
ลองลองลองขามันดูไหม
แต่แต่คือต้องเช้าต้อง
ไม่เอา
มันเปื่อยอยู่มันกินง่าย
มาคือธรรมดาก็ไม่ได้
ไม่
อยู่
มากหรอกกองบางคนมันก็กินแหลกลานเหมือนกันถ้าไปต่างจังหวัด
เอา พี่ลุยไปด้วยเฉยๆแต่พี่ไม่กินด้วย
ถ้าสมัยก่อนอ่ะโอ้เราก็เละแม่งเช้าเลยอ่ะ แต่มันจะเหนื่อยมากแต่อย่างว่านะมันกองทุกคนเป็นแบบ
บางคนอ่ะเขาเคี้ยวหมดเลยนะ
มันเป็นมืออาชีพเลยนะไอ้พวกทีมซัพพลายเออร์
อย่างพี่สาธิต
กินไฟ พวกทีมไฟอ่ะมัน ไอ้กินจริงจังเลยเนี่ย วัน
อืมมันเขาจ้ามันเป็นข้าวเหนียว
เออก็นี่ มันบ่มีเกี่ยวเว้ย
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
เขาจะทิปเถื่อ
เบ
คือมันเห็น
เบเกี่ยวไว้เนี่ย
ย่างเยอะไปหน่อย
โอ้ย
เขาโตมาจากนั้น
บอกไพ่บอกไพ่
เคยกินมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
ไว้ตุ้ม
ตำตำบักพริกกับกระเทียมใส่
กินได้
ขัวขัวพริกก่อน
ไปทำที่ล่ะ
ไม่
เดี๋ยวเห็นหายเดี๋ยวเห็นหาย เข้าหนึ่ง เอาถึงก่อนแป๊บเดียว
มีแดดด้วย
ย่า
ได้
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ที่เรากินเพราะว่ามันอร่อยมาแล้วแล้วอร่อยไปจับ
เดี๋ยวจะไปตามเจียวหายบอกเขาก่อนสิไปตามเจียวหาย
ไปไปตำเจียวมาก่อนครับ
จะกินโซ่ปะหรือว่าหรือว่าหรือว่าจะปิดคลิปเลย
เขาก็เลย
กิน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 โชว์อยู่
โอเค
โอ้
งั้นพักกล้องก่อนเดี๋ยวไปตามเจียวให้ก่อน
มันถือเป็นอาหารพิเศษใช่ป่ะในแต่ละฤดู
สวัสดีค่ะที่ค่ะน้องออยเองนะคะที่ค่ะวันนี้นะคะน้องออยนะคะจะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะที่ค่ะแอป หกเก้าไลฟ์ใหม่ล่าสุดมาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะที่ค่ะน่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะมีให้ดูเพียบนะคะมาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะที่รักค่ะสั่งได้ดังใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักค่ะโปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักค่ะสมัครวันนี้รับไปเลยนะคะห้าสิบเพชรนะคะที่รักค่ะ add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วมาเจอกันนะคะ
เป็นยังมันนะ เจ้าบริตามนะพอแล้วมันหลายคน
พอแล้วมั้ง พอแล้วคนคนคนพี่คน
เจ้าสูตรใดสูตรสาธิต ไอตุนไอต้องสีกไอต้องสีกค้างสีก เห็นบ่คุยลำหลวก
หาได้อยู่แต่แต่บ่แต่บ่กิน
อืม
ของแสบ
ก็ว่าดิ
ฮะ
ก็ว่า
เป็นของให้ไอ้เนี่ย ข้าวเหนียวกินปานข้าวเจ้าเว้ย กินยังไงเอาใส่ใส่ใส่ขวดเลยบ่ อ้าว อร่อยที่สุดเลยเนาะ อร่อยมากเลย บ่มีใครมีแต่ตับแต่ว่าตับมันไงเดียว นี่นะทุกคน ซิเบอร์ค่ะ เนี่ย พ่อหนูอะจะกินแบบทั้งทั้งตัวเข้าไปอย่างนี้เลยแต่ว่า เราไม่ทำเพราะว่าเพราะว่าบางทีมันขมไง อู้ฮอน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 นี่ ถ้าอย่างนี้ได้อยู่ คือมันอ่อน อร่อย <laughs>
เป็นอะไรอ่ะ
หนูใครทำเนี่ย
มีกระโดด
อืม
ยื่นมือไป
แล้วก็ ฟิลจะเหมือน
สรุปเราประชุมกี่โมงนะ
การกินตีนไก่เปื่อยๆนะ แบบไก่ตุ๋นเนี้ย
ตอนที่คุยกับคุยกับนักชายกี่โมง
แล้วก็เอาลิ้นแบบ เลื่อนๆๆๆแล้วมันก็คายกระดูกออกมาเนาะ
ของนักแสดง
จำแล้ว
อ่ะ
เอาจริงเหรอ
กินให้กินให้เขาเบิ่งดู
บอร์ดป่ะ
บีบครีมครีม คือสิแซ่บคักเนาะ
ไม่ไม่ประชุมพร้อมกัน
นี่คือกระเพาะมัน ตรงนี้มันจะขมนิดนึง คันผู้ใดกินขมใดก็กินนะคะ อืม อร่อย อืม ใครที่ดูอยู่ว่า
เย็นหน่อยเย็น
มานะคะอะไรนะ
เย็นหน่อยเย็น
แต่มันเปื่อยเนาะให้มันแห้งๆเนาะ
น้ำดมเค็ม
อืม มันอร่อยเขาจะหัวจะกินเข้ม มันจะเข้มหรอกเขาปลาถิ่มไว้ให้มันเปื่อย ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อร่อย จำเจ้าไปดูเสียบค่ะ สื่ออึงไข่มาบ่มีไข่จักโต มีแต่ไข่หำอึง
บ๊ายบาย
บอก เอฟ ซี ค่ะแม่ ฝาก เอฟ ซี ค่ะแม่ ฝากช่องค่ะแม่บ๊ายบายค่ะแม่ อืม
เอา
มันก็หนึ่งลูก
เนี่ยกินอยู่ครับ
<laughs> เอาขึ้นมา มันก็หนึ่งมันนะ
กินมันเยอะ
อันนี้ทุกคนอยากเห็นมันก็หนึ่งนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือมันก็หนึ่ง ครับนี่ขอแล้วเอาขอ ขอก่อน ขอ ขอก่อน ขอ กินอื่นไม่เป็นลูก ขอก่อน ขอ โอเค ขอ
ถ่ายรูปหน่อยเว้ย
อืม กินอื่น
บอกยังว่าติ๊กขอถ่ายรูปหน่อยดิ
โอเค ได้เลย ทุกคน บ๊ายบาย
น่าจะถ่ายไง